สร้างบ้านยังไงให้อยู่แล้วปังตามหลักฮวงจุ้ย สร้างบ้านทั้งทีต้องอยู่แล้วปังด้วย วันนี้นะครับ ผมสรุป ห้า หลักฮวงจุ้ยสำคัญที่จะเปลี่ยนบ้านของคุณให้เป็นแหล่งพลังงานดี อยู่แล้วก็รวย สุขภาพแข็งแรงมาฝากครับหนึ่งนะครับทำเลและทิศทางนี่คือจุดสตาร์ทที่สำคัญที่สุด เลือกทำเลที่พลังชี่ไหลเวียนดี เช่นใกล้แหล่งน้ำสองนะครับประตูหน้าบ้านหรือปากรับโชคห้ามตรงกับประตูหลังเด็ดขาดครับ เพราะเงินทองจะไหลออกหมดนะครับ และไม่ควรตรงกับบันไดหรือห้องน้ำด้วยนะครับ ส่วนหน้าต่างก็คือปอดของบ้านต้องเปิดรับแสงแดดและลมธรรมชาติได้ดี ข้อสามนะครับ ห้องครัว แหล่งความอุดมสมบูรณ์ ข้อห้ามสำคัญเลยก็คือเตาไฟหรือธาตุไฟเนี่ยครับห้ามปะทะกับตู้เย็นหรืออ่างล้างจานหรือธาตุน้ำข้อสี่นะครับ ห้องนอนหรือที่ชาร์จพลังงานชีวิตตำแหน่งเตียงสำคัญมากห้ามวางเตียงตรงกับประตูหรือใต้คานพอดี และไม่ควรหันหัวเตียงไปทางทิศตะวันตก ห้านะครับ การจัดวางภายในห้องนั่งเล่นควรโปร่งโล่งสบายตา ส่วนบันไดก็ไม่ควรอยู่ตรงกับประตูหน้าบ้านเป๊ะๆครับหลักการฮวงจุ้ยจริงๆแล้วนะครับ ก็คือการจัดบ้านให้น่าอยู่ สบายตาสบายใจเมื่อบ้านดีพลังงานดีนะครับ ชีวิตคนในบ้านก็จะดีตามไปด้วยครับ